สนับสนุนโดยข้าวดีข้าวสิงโตทองไร้
ค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้นะคะเราพาทุกท่านนะคะมาติดตามนะคะค้นหาความจริงบนโลกโซเชียลกันนะคะวันนี้ในกำแพงเพชร Facebook นะคะแชร์กันกระหน่ำเลยค่ะกับบ่อน้ำสีฟ้านะคะวันนี้ทีมงาน เคพีพี News เลยพาทุกท่านมาดูกันว่าจริงๆแล้วบ่อน้ำสีฟ้าเป็นยังไงไปค่ะ ค่ะท่านผู้ชมคะจะมองเห็นด้านล่างนะคะบ่อเป็นน้ำเป็นสีฟ้าไปหมดเลยนะคะแต่เรายังไม่รู้ว่าน้ำสีฟ้านี้เกิดขึ้นจากอะไรนะคะแล้วก็เราจะเห็นได้ว่า พี่น้องประชาชนนะคะในจังหวัดกำแพงเพชรเด็กๆนักท่องเที่ยวมาเที่ยวกันเที่ยวแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เรามองเห็นคือบ่อนี้เป็นลักษณะของบ่อลูกรังขุดนะคะลึกทีเดียวค่ะ ค่ะแล้วเดี๋ยวเรามาค้นหาความจริงกันนะคะว่าเขาเหล่านี้รู้ได้ยังไงว่ามีบ่อน้ำสีฟ้าค่ะ สวัสดีค่ะ น้องชื่ออะไรคะ
ชื่อเด็กหญิงขัตติยาค่ะ
ขัตติยานะคะน้องอาศัยอยู่ในพื้นที่ตรงไหนของจังหวัดกำแพงเพชร
ในเมืองกำแพงค่ะ
ในเมืองนะคะแล้วรู้ได้ยังไงว่าตรงนี้มีบ่อน้ำสีฟ้า
รู้มาจากเฟซบุ๊กค่ะ
รู้มาจาก Facebook เขาแชร์กันกระหน่ำเลยนะตั้งแต่เช้าก็เลยค้นหาความจริงมากับใครคะวันนี้
มากับพ่อกับแม่
อ๋อน้องเห็นแล้วรู้สึกยังไงบ้าง
ก็รู้สึกตื่นเต้นที่กำแพงมีแม่น้ำ
มี ค่ะและตอนนี้นะคะดิฉันอยู่กับกลุ่มน้องๆเพิ่งขึ้นมาจากน้ำเปียกๆเลยนะคะหมาดๆเลยนะคะเป็นไงคะน้ำข้างล่างเย็นไหม เย็นแล้วลึกไหมพอลงไปแล้ว
ลึกค่ะ
ลึกน้องลงไปจนถึง
ลงหนูลงแค่ขอบขอบ
ลงไปเขาขอบๆแล้วได้ว่ายเล่นด้วยไหม ไม่แล้วเดี๋ยววันนี้จะกลับมาอีก มาตอนเย็นนะคะโอเค ค่ะแล้วลงไปแล้วเนี่ยรู้สึกว่ามันอันตรายไหมมันลื่นไหม
มันหินมันคมค่ะ
อ๋อข้างล่างมันเป็นหินตรงพื้นข้างล่างเป็นหินหมดเลยเพราะฉะนั้นก็ต้องระวังใส่รองเท้าลงไปด้วยนะคะขอบคุณค่ะแล้วเดี๋ยวกลับมาเที่ยวกันใหม่ที่นี่ขอบคุณค่ะมาพอดีเลยมาเจอน้องเต้นะคะนักบาสเขาบอกว่ามือหนึ่งของจังหวัดกำแพงเพชรจริงหรือเปล่าไม่รู้นะคะแต่วันนี้มาได้ยังไงเนี่ยมาเจอกันได้ยังไงที่นี่
ครับ ครับ <laughs> อ๋อพอดีเห็นใน Facebook แล้วก็ในไลน์กลุ่มพวกที่ขับมอไซค์บิ๊กไบค์ด้วยกันนะครับ
เห็นใน Facebook อ๋อพวกบิ๊กไบค์ส่งไปให้ดู
ใช่ครับ ใช่ครับพอดีก็เลยพาเพื่อนแล้วก็แฟนมาดู
อ๋อแล้วจะลงไปเลยไหม
<laughs> ลงไปแล้วครับลงไปแล้วลงไปแล้ว
ลงไปแล้วแล้วได้ลงน้ำหรือยัง
ยังครับไม่กล้าลง
ไม่กล้าลงนะคะ อ๋อแล้วเป็นยังไงคะลงไปแล้ว
<laughs> อืมก็สวยนี่นะครับสวยถือว่าเป็น สิ่งมหัศจรรย์ในกำแพงเพชรเลย
อ๋อเพราะฉะนั้นอยากให้มีการพัฒนาไหม
<laughs> ก็น่าจะพัฒนาเนาะเพราะว่าทางเข้าทางอะไรเนี่ยน่าจะเหมือนเป็นแบบว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวได้เลยนะครับครับผม
อ๋อ โอเคเมื่อกี้เจอน้องกลุ่มหนึ่งเขาบอกเดี๋ยวเย็นนี้เขาจะกลับมาใหม่อย่าลืมกลับมาเล่นน้ำด้วยนะ
อ๋อครับผม ได้เลยครับเดี๋ยวต้องมา
โอเคค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะค่ะ
<laughs> ครับผมครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มาเที่ยวมายังไงคะ
อ๋อเห็นใน Facebook นะคะ
เห็นใน Facebook
ก็แชร์กัน
มาแชร์กันแล้วลงไปสัมผัสผิวน้ำหรือยังคะ
อ๋อไม่ได้
อ๋อ
สัมผัสนะคะ
ไม่ได้สัมผัส
โอ้แล้วช่วย
แต่สวยสวย
เล่าความสวยช่วยเล่าความรู้สึกให้ฟังหน่อยได้ไหมคะว่าพอมาเห็นแล้วรู้สึกยังไงมั่ง
อ๋อมัน
อ๋อสวยมากค่ะเหมือนทะเลเลย
เหมือนทะเลเลย
น้ำมันสีใสค่ะ
<laughs> น้ำใส
สวยสีมันมีโทนเข้มและโทนอ่อน
อื
เราดูแล้วถ่ายรูปมาแล้วสวยเหมือนทะเลเลยอะค่ะ
ม เหมือนทะเลเลยนะคะประทับใจ
ค่ะ ใช่ค่ะว่ามันมีสิ่งนี้อยู่ในกำแพงด้วยหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อ๋อค่ะ
ว่าเออสวยมันน่ามีการบูรณะหรือไม่มีคนมาหันดูแลนิดนึงอะค่ะเพราะกลัวว่าอนาคตต่อไปมันจะสกปรก
ค่ะ อ
เพราะว่าเห็นื
ม
มากินปุ๊บเขาก็เอาขยะทิ้งแล้วกลัวน้ำมันจะไม่ใสเหมือนเดิมอะค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
ค่ะค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ
ลักษณะตรงนี้นะคะ เป็นหินนะคะ เป็นหินลูกรังนะคะที่ถูกตักไปใช้แล้วนะคะเรียกว่าค่อนข้างที่จะคมทีเดียวนะคะถ้าทางที่ดีใส่รองเท้า ที่ค่อนข้างที่จะทนกับการบาดของหินนะคะ ค่ะก็เดิน ถ้าใส่รองเท้าไม่ดีก็อาจจะเดินยากนิดนึงนะคะเพราะว่าหินค่อนข้างที่จะคมทีเดียว พอจะถึงน้ำเนี่ยก็จะเริ่มมีอากาศเย็นๆขึ้นมานิดนึงนะคะ แต่ว่าจะเห็นนะคะว่าจะเป็นร่องน่าจะเป็นเพราะว่าน้ำฝนชะก็ค่อนข้างจะอันตรายนิดนึงนะคะแล้วก็เมื่อสักครู่ที่เราข้ามมาเนี่ยจะเป็นในช่วงของดินที่แยกออกจากกันนะคะถ้ามีคนเข้ามาปริมาณมากก็อาจจะเกิดการทรุดได้นะคะ เพิ่งมาเมื่อกี้รู้จัก Facebook เหมือนกันรู้จัก Facebook อยู่ตรงไหนคะเนี่ย บ้านอยู่ไกลไหม อ๋ออยู่ในเมืองนะคะก็ลงเล่นน้ำหรือยัง ยังนะคะ ตอนนี้ก็มาถึงพื้นน้ำแล้วนะคะแต่ว่ายังไม่กล้านะคะที่จะ เอามือลงไปเพราะว่าเนื่องจากความชันนะคะของดินแล้วก็ดูลักษณะแล้วเนี่ย น่าจะลื่นแล้วเพราะว่ามีผู้ที่มาเที่ยวเยอะนะคะน้ำก็เริ่มขุ่นเล็กน้อยนะคะ ค่ะเดินจนมาถึงจุดเรียกว่าต่ำสุดของบ่อนี้แล้วนะคะประเมินด้วยสายตานะคะน่าจะสูงประมาณ 6-7 เมตรทีเดียวนะคะแต่ก็เย็นแล้ว4 โมงกว่าแล้วนะคะก็ยังมีน้องๆนะคะมาเที่ยวกันอย่างต่อเนื่องนะคะแล้วก็ในสระก็ยังมีน้องๆอีกหลายคนลงไปดำผุดดำว่ายอยู่นะคะแล้วก็อากาศ ตรงนี้ต่ำสุดค่อนข้างที่จะเย็นแล้วค่ะ
ถ้ามาก็ควรระมัดระวังนิดนึงนะครับเพราะทางล่างนี้มันมีแต่หินคมๆทั้งนั้นเลยครับ
โอ้แล้วลึกด้วย
ลึกด้วยครับ
อ๋อ
ลึกขนาดไหน
ประมาณไม่ได้เลยครับ
โอ้เหรอแสดงว่าอันตรายดิเพราะฉะนั้นเตือนเลยว่าอย่าถ้าใครจะลงมาแล้วเนี่ยอย่าไปที่ลึกให้อยู่ริมๆเพราะมันลึกมาก
ครับ ครับ
ริมนี่ก็ลึกค่ะ
ถ้าว่ายน้ำไม่เป็นไม่แนะนำให้ลง
ริมก็ลึก
ค่ะมันดินยวบ
ดินยุบตัวข้างล่างอ๋อ
ค่ะ
ค่ะและนี่คือบรรยากาศนะคะของน้ำสีฟ้านะคะที่ติดตามกันนะคะจากโลกโซเชียลเน็ตเวิร์ก Facebook ที่แชร์กันกระหน่ำในวันนี้ค่ะและแน่นอนค่ะที่สำคัญนะคะตรงนี้ไม่ได้มีบ่อเดียวมีอีกบ่อหนึ่งที่สวยงามไม่แพ้กันนะคะแต่แน่นอนเรายังไม่รู้ว่าใครเป็นเจ้าของนะคะและจะเปิดให้สถานที่นี้เป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ในจังหวัดกำแพงเพชรหรือไม่แต่แน่นอนทุกท่านยังคงเดินทางมาเยี่ยมชมความงามดื่มด่ำกับธรรมชาติแห่งใหม่ของจังหวัดกำแพงเพชรได้ค่ะสุทธิกานต์ บุ้นเสาทีมข่าว เคพีพีนิวส์ รายงานค่ะ